สวัสดีครับ พระลีลาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เนื้อผงว่าน สวยงามครับ พิมพ์นี้ ไม่ค่อยเจอนะครับ ผมเก็บไว้นานแล้ว พระเกศบิดคด เท้า ขวา ยกขึ้นมาแบบสูงสวยครับ ลักษณะ สวยงาม ประทับยืนบนดอกบัว ด้านหลังก็แห้งชัดเจนครับ เป็นการกดมือหลังอูม คลึงมน คือการสร้างพระยุคโบราณครับ จะมีพิมพ์ด้านเดียว สวยงามถึงยุคครับ ทันหลวงปู่แน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ